สวัสดีครับทุกท่านวันนี้สวนป่าเชิงดอยพามาอยู่ ห้องพักใหม่นะครับผม วันนี้วันที่ 1 มีนาคม 2564 ครับวันนี้ผมจะมา อัปเดต การเพาะมะแว้งขมนะครับหรือทางเหนือเรียกว่ามะแข้งขมครับผม ไปดูกันเลยครับใกล้ๆครับ นี่ผลการเพาะ มะแว้งขมครับที่ผมนำมาจากบ้านนะครับผมนี่ผ่านมา1 เดือนครับ ได้ต้นประมาณนี้แล้วครับผม1 เดือนครับมะแว้งขม เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยถ้ามีใบจริงขึ้นมานะครับตอนนี้เป็นใบเลี้ยงอยู่นะครับ ก็จะแยกใส่ถุงตักหากครับผม ก็มาอัปเดตหลังจากเพาะ ผ่านมา1 เดือนเต็มแล้วครับผมสำหรับมะแว้งขมครับ ก็เดี๋ยวก็ไปดู ต้นไม้อื่นๆด้วยกันแล้วกันครับ ครับประมาณนี้ครับ มาจัดไว้ครับผม ตัวนี้ไผ่หวานครับไผ่หวาน บงหวานเพชรน้ำผึ้ง โดนแมลงกัดกินใบครับ อินทผลัมบาฮี ตัวนี้คือเอื้องป่าครับเข้าป่าเก็บมา ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาอัปเดตมะแว้งขมนะครับผมมะแว้งขม นะครับต้นประมาณนี้ครับได้จำนวนเยอะอยู่ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้สวนป่าเชิงดอยลาไปก่อนครับขอบคุณครับทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวนป่าเชิงดอยครับผมขอบคุณครับ